อย่างทรัมป์เนี่ยมันไม่ธรรมดา
ครับ
คือตอนนี้ก็ทุบตีเข้าไปหรืออาละวาดให้คนกลัวไปก่อน
ครับ
อีกผมว่าอีกสักปีเนี่ย ปีหน้าเนี่ยเขาก็อาจจะมาแบบทรงใหม่ละนะทรงใหม่เอ่ออาจจะมาเยือกเย็นอะไรมากขึ้นนะหลังจากที่หาเงินเข้าประเทศสร้างรายได้ให้กับประเทศในเรื่องหลาย ๆ เรื่องใช่ไหมครับ อย่างเครื่องบินอย่างเงี้ยธุรกิจเครื่องบินของโบอิ้งโอ้โหบังคับเราซื้อตั้งแปดสิบลำอ่ะเราจะเอามาทำอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะแปดสิบลำเป็นเงินหลายหมื่นล้าน
ก็มาบิน นะครับบิน บินไปโน่น บินไปนี่นะ
ไม่เอา บินบินแล้วก็จอด
<chuckles>
จอดแล้วก็เอาไปจอดไว้นะแล้วก็ขับอยู่เออเหมือนไอ้เครื่องบินที่บินไปนิวยอร์กนะฮะไม่รู้ว่าไอ้นั่นโบอิงหรืออะไรรุ่นอะไรนะนะบินอยู่พักเดียวนะก็ไปจอดแล้วก็ขายถูกๆนะเอาไปทำเป็นร้านอาหารบ้างอะไรบ้างมาเออเนี่ยมันบังคับเราซื้อแปดสิบลำแล้วยังบังคับซื้อเนื้อหมูอีกนะนะเนื้อหมูเนี่ย
ตัดแล้วก็ขาย อา อ้าวตกลง
เขา
ตกลงหมูนี่ นี่ยังไงครับ มีรายละเอียดออกมาหรือยังครับ เพราะว่าคนเลี้ยงหมูเขารออยู่ หรือคนกินหมูก็รออยู่นะ
เออเออ
เอ่อ ว่า ว่าเราจะได้กินตับหมูอเมริกาแล้วใช่ไหมเออ
เออ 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 เออเออ
<chuckles>
แล้วยังบังคับซื้อถั่วเหลืองใช่ไหมฮะอะไรต่างๆเนี่ยนะอาหารสัตว์เอ่อเอามาทำไอ้น้ำมันพืชอะไรต้องซื้อจากเขาหมดนะนะฮะไม่งั้นเขาก็จะไม่คบกับเราใช่ไหมครับ
เออ อา ครับ อืม
อืมแล้วเก็บภาษีเขาก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ
อาๆครับ
เออ แล้วผมยังยังคิดไปถึงว่าไอ้ rare earth เนี่ยเผลอๆทรัมป์เนี่ยแอบสำรวจที่ประเทศไทยแล้ว เพราะวันนี้เนี่ยคือสำรวจเนี่ยเขาไม่ได้มาไม่ต้องมาขุดดินที่ที่ในพื้นที่เหมือนสมัยก่อน ต้องบุกป่าฝ่าดงไปนะฮะปีนเขาข้ามห้วยอะไรไป ขุดดินมาเอ่อมามาแยกธาตุมาเลยวันนี้ไม่ต้องนะครับ
อา
วันนี้เอาดาวเทียมเนี่ย แยกสารแยกธาตุอะไรต่างๆได้เลยส่องไปส่องไปส่องไปใช่ไหมฮะ
อืม อืม อืม
ก็ก็ทีนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยไอ้แร่หายากเนี่ยนะ มันมีอยู่ที่ภาคเหนือนะเอาภาคเหนือก่อนนะภาคเหนือก่อนที่มันเป็น เอ่อภูเขาหินปูนทั้งหลายนะฮะแกรนิตหินปูนอะไรพวกเนี้ย มันจะมีแร่ธาตุพวกนี้อยู่ใช่ไหมทำไมถึงว่ามันมีเยอะที่เราเห็นนะก็เพราะว่ามันทำกันที่รัฐฉาน แล้วก็พื้นที่ว้า พื้นที่ว้าแดงเนี่ย พื้นที่เก่าของเอ่อใครนะขุนสานะฮะ
ครับ
ก็ทำทำแร่พวกนี้จนน้ำกกน้ำแม่น้ำโขงเนี่ย มีสารหนูสารอะไรทำให้ปลาเนี่ย กินกินน้ำว่ายน้ำไปผิวเสียหมดนะกลายเป็นโรคผิวหนังของปลาอะไรไปหมดที่เกิดจากการหาแร่
อา อา
rare earth นะฮะ
อา มันสายแร่
นึกออกไหมครับที่
สายแร่พวกเนี้ยอยู่ อยู่ในฝั่งพม่า แล้วก็ เอ่อ แล้วก็มันก็อยู่แค่ฝั่งไทย
ก็เชื่อมเชื่อมบ้านเรา
ก็คือฝั่งมันเชื่อมกันกับทางภาคตะวันตกของเรา นับตั้งแต่
คือ
เอ่อนับตั้งแต่ทางเหนือ
คือเชียงใหม่
นับแต่ทางเหนือลงมานะ
เออ
ทางซีกตะวันตกที่ติดกับพม่าอะครับลงมาจนทั่งถึงระนองอะ
เออ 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 เออ
เออ
ครับก็ทองผาภูมิเมืองกงเมืองกาญอะไรพวกนี้มีหมดนะฮะ
อา ใช่ๆ
แล้วที่เขาทำอยู่เขาทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็
ๆ ๆ อืม
ทำที่รัฐฉานไงรัฐฉานนี่ก็อยู่เหนือจากเชียงรายกับแม่ฮ่องสอนไปหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เออก็เขาก็ทำแบบชาวบ้านทั่วไปไม่มีการควบคุมในเรื่องของของเอ่อของไอ้การรั่วไหลเอ่อสิ่งแวดล้อมที่จะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะก็ทำให้น้ำกกน้ำโขงเนี่ยนะฮะเกิดสารปนเปื้อนมากครับแล้วก็เราก็เห็นใช่ไหมฮะปลานะบิดผิดเพี้ยนไปหมดนะครับเอ่อก็เกิดจากการทำทำแร่เนี่ยนะแล้วก็ของเราเนี่ยก็อาจจะถูกแอบสำรวจในทางถ่ายภาพทางอากาศใช่ไหมฮะ
สิ่งแวดล้อม อืม ก็ดาวเทียมรู้หมดแล้วดาว
เขาบอกว่าภาคใต้ก็มี
ดาวดาวเทียมเขามีดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะเลยของอเมริกานี่น่าจะรู้หมด
ครับ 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 ครับ
อา
ครับแล้วก็อย่างนี้นะฮะบริษัทที่แยกเอ่อแร่มาเป็นแร่หายากเนี่ยหรือ rare earth เนี่ยตอนนี้เนี่ยแคนาดาก็มาตั้งตั้งโรงงานอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะฮะตั้งโรงงานอยู่ที่ประเทศไทยแล้วอยู่ที่นครราชสีมานะครับ
อืม อืม
มีโรงงานอยู่ที่นครราชสีมา
อือฮึ
นะแต่เราไม่เคยรู้กันเราไม่เคยรู้กันนะครับ
ครับ
แล้วก็แล้วที่ไม่รู้อีกอ่ะมันก็น่าจะมีอีกคงไม่ใช่เป็นของแคนาดาประเทศเดียวที่มาหรอกนะอเมริกาก็คงจะมาแล้วล่ะใช่ไหมครับตั้งอยู่ตรงไหนเราไม่รู้เท่านั้นเองแต่ที่รู้เนี่ยเป็นนักวิชาการนะเขาบอกมาว่าเนี่ยมันมีนะมีมานานแล้วมีมาพักหนึ่งแล้วก็น่าจะสี่ห้าปีมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ นอกจากนคร
อืม
ราชสีมายังมีอีก สาม จังหวัดเท่าที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ เอ่อก็มีสมุทรสาคร
ครับ ครับ
มี เอ่อ อะไรอะก็ ก็ก็มีอยู่ในอีก
อืม
สาม จังหวัดอยู่ครับ ผมจำจังหวัดไม่แม่นเลยไม่กล้าเอ่ยชื่อจังหวัดที่เหลือแต่ว่ามันเป็น
อืม อืม
มันมันเป็น
ครับ
มันเป็นลักษณะของ เอ่อ คือโรงแต่งแร่นะครับ ยังไม่ใช่การทำเหมือง แต่งแร่หมายความว่านำเข้าวัตถุดิบมาจากทางประเทศต่าง
ครับ
ๆ ก็คืออย่าง อย่างตอนนี้หลักเลยนำเข้ามากสุดจากออสเตรเลีย แล้วก็มาแต่งแร่
อืม
อ่า แต่งแร่หมายความว่ามาแยกธาตุ
อืม
ใน ในก้อนหนึ่งอะมันมีหลายธาตุ แล้วก็มาแยก แต่ทำให้มันบริสุทธิ์เฉพาะ
อืม
เฉพาะตัว เฉพาะตัวนะครับ อันนี้เขาเรียกแต่งแร่นะครับ โดยวัตถุดิบเนี่ยมา
อือ ๆ
เลีย พอแต่งแร่บริสุทธิ์เสร็จสรรพปุ๊บ เราก็ส่งออก อันนี้ที่ส่งออกเนี่ยเป็น
อ้อ
ส่งออกไปจีนนะ ส่งออกไปจีน
อืม อืมอืมแต่ทีนี้เราต้องไปส่งออกให้อเมริกาแล้ว
แต่ทีเนี้ยที่แคนาดาที่ลุงนกพูด อา ที่ลุงนกพูดถึงว่า เอ่อ อ่า ของแคนาดามาตั้งอยู่นครราชสีมานี่ อ่า เราไม่ทราบเหมือนกันว่าส่งออกไปไหน แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าส่งไปทาง
ครับ
อ่า แถบอเมริกาหรือเปล่า หรือส่งไปไหนเราไม่อาจจะทราบนะครับ
อืม
หรือ หรือไปจีนเราก็ไม่รู้นะครับ
อืม
อืม
คือตอนนี้จะสำรวจเสร็จแล้วหรือยัง รู้กันว่า รู้กันอยู่ในวงในกันมากแค่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ แต่ตอนนี้ ลำดับนะ อันดับของเราที่มีแร่หายากอยู่ในประเทศเนี่ย จัดอันดับโลกแล้วเนี่ย เราอยู่อันดับ สิบสอง สิบสอง นะครับ อันดับ สิบสอง ประเทศไทย ซึ่งผมจำ จำจำนวนไม่ได้นะว่ามีอยู่เท่าไรนะครับ แต่
อ๋อ มูลค่าผมจำได้มูลค่าของแร่
เอ่อ
อันนี้รวมทั้งแร่หายากและรวมทั้งแร่ทั่วไปนะครับ ใน ใน ในประเทศไทยนี้ ที่ อันนี้เป็นตัวเลขของกรมทรัพยากรธรณีด้วยนะ ไม่ใช่ตัวเลขแบบปั้นเมกขึ้นมาเฉย
อืม ๆ
ๆ มูลค่าของแร่เหล่านี้ที่อยู่ใต้ผืนพิภพในประเทศไทยเป็นสินทรัพย์ของประเทศไทยเนี่ยท่านผู้ชม สี่หมื่นสี่พัน ล้านล้าน ครับลุงนก
อืม
สี่หมื่นสี่พันนะ
อืมก็ไม่น้อยนะครับ
ล้านล้านนะ ล้าน สองตัวนะ
อืม
ล้านสอง
ล้านล้าน
ตัว
ล้าน สอง ตัว
อา
อืม
ก็ถ้าเทียบกับงบประมาณของประเทศไทยเนี่ย
ก็
งบประมาณ หนึ่งปีของเราเนี่ย
อือฮึ
สี่ล้านล้าน กลม ๆ สี่ล้านล้าน แต่เรามีสินทรัพย์ที่เป็นแร่อยู่เนี่ย
อืม
สี่หมื่นสี่พัน ล้านล้านน่ะครับ
อืม ก็ใช้ได้ นานเลยนะ ถ้า <chuckles> ใช้งบประมาณ
ก็ สิบปีงบประมาณของประเทศอะ อา
เออ ๆๆก็
เอ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ สิบปีสิ สี่หมื่น
กว่า
ก็เอ่อประทานโทษครับ
กว่าสิ
หมื่น ปีครับ หมื่น ปี งบประมาณของประเทศไทยหมื่นปี
อืมเกินจริง
หมื่นปีครับ
อืม
หมื่นปี
อืม
อืม
คือผม ผมมา มาคิดเองนะครับว่า ดูจาก เอ่อ อย่างจีนมีมากที่สุดนะครับ ถัดมาก็เป็น เป็นบราซิลหรือ
บราซิล
บราซิลแล้วก็อินเดีย นะสหรัฐอเมริกา นะ แล้วก็อะไรต่อมีอะไรเนี่ยอย่างออสเตรเลียอะไรเงี้ยนะฮะ พื้นที่ประเทศเหล่านี้เนี่ยใหญ่กว่าเราเยอะนะ นะบราซิลนี่ก็โอ้โห
อืม
พื้นที่มหาศาลนะ นะครับแค่
อืม
แค่ไอ้ป่าอเมซอนนี่ก็ใหญ่กว่าประเทศไทยแล้วมั้ง ผมว่านะ
อืม อืม
อืม เอ่อจีนนี่ไม่ต้องไปพูดถึงใช่ไหมฮะใหญ่ อินเดียอีกแล้วก็อเมริกานี่ก็โอ้โหใหญ่มาก นะพื้นที่พวกนี้แต่เราเนี่ยอยู่อันดับสิบสองเนี่ย ถ้าคิดต่อตารางตารางฟุตตารางเมตรอะไรของเราน่าจะเข้มข้นนะมีแร่เยอะนะ เพราะเรามีพื้นที่ห้าแสนสามหมื่น สี่พันตารางกิโลเมตรเองนะ ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
เออเท่าเท่ากับมณฑลเล็กกว่ามณฑลบางมณฑลของจีนเนี่ยนะฮะเล็กกว่าเยอะ เอ่อมณฑลอะไรต่างๆของจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะใหญ่กว่าเราหมดอ่ะ
ครับ
นะฮะหนึ่งมณฑลเนี่ยใหญ่กว่าประเทศแต่บางทีเนี่ยสามสี่ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งมณฑลนะพื้นที่อ่ะ
อืม อืม
นะครับเขาใหญ่กว่า นะก็แสดงว่าของเราเนี่ยมีความเข้มข้นสูงนะ มี
ครับ
คือในพื้นที่เนี่ยมีแร่เยอะใช่ไหมฮะเพราะยืนอยู่ในอันดับสิบสองนะใช่ไหมครับ
อืม อืม
อืม
ครับ
นี่ก็ก็เป็นทรัพย์สินที่ที่อเมริกาถึงได้มาล็อกเราไว้ก่อนไง
อืมๆ
ใช่ไหมฮะเอามาล็อกเราเลยเออคุณต้อง
อาครับ อา
ซื้อขายกับผมนะใช่ไหมฮะ
อืม
ซื้อขายกันแต่อเมริกาคงไม่ได้เอาเปรียบในเรื่องของการซื้อขายอะเพียงแต่ว่า เราจะต้องจัดการเรื่องบริหาร เรื่องสิ่งแวดล้อมให้ดี
อา
นะครับ เออเพราะอเมริกาเขาไม่ทำประเทศเขาเท่าไหร่เขาขอซื้อข้างนอกไปก่อนเพราะเขาก็
อ้าว
เป็นห่วงเรื่องจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมใน ประเทศเขานะฮะ
ใช่ ตอนนี้เราก็ดูไปก่อนว่า เอ็ม โอ ยู นี้ของไทยกับอเมริกาเรื่องแร่หายากเนี่ย มันไปเป็นเพียงแค่ เพียงแค่แบบโรงแต่งแร่ในปัจจุบันนี้เฉย ๆ นะครับ
ครับ
หรือ หรือว่าต้องลงมือทำเหมือง เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ทันได้ทำเหมืองนะ เหมือง เหมืองแร่หายากเรายังไม่ทันได้ลงมือขุด
ครับ
ผมว่าถ้า อ่า จะอนุญาตให้ลงมือขุดกันเมื่อไหร่อะ วันนั้นก็คงจะเป็นประเด็นอีกรอบหนึ่ง คนไทยก็คงต้องโฟกัสตรวจสอบกันน่าดูแหละครับว่า
อืม
เอ๊ะ ไอ้อนุมัติให้ใครทำ อ่า ด้วยเงื่อนไขไหน แบบไหนอย่างไร ประเทศชาติได้ประโยชน์ไหม
อืม
อ่า ผมว่า เอ่องานนี้สังคมไทยคง
อืม
คงไม่กระพริบตาแน่นอน คงตรวจสอบกันละเอียดแหละว่า รัฐบาลจะไม่ให้ใครมาทำเหมือง
อืม อืม
จะ จะ จะด้วยเงื่อนไขไหน
อืม
ประโยชน์ตกกับใครกันแน่ ถึงวันนั้นคง
ครับ
คงต้องมา เอ่อ มาโสเหล่กันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ได้โสเหล่กันแน่นอน
อืม
งานนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs>
อืมอืม